สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ TanTips หยิบมาเล่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องซูวีคืออะไรมาหาคำตอบกัน ซูวีเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ เป็นการทำอาหารชนิดหนึ่งด้วยอุณหภูมิต่ำหรือ slow cook นั่นเองนะครับ หลายๆ คนจะคิดว่าซูวีคือการเอาเนื้อมาใส่ถุง แล้วก็ เป็นแค่การละลายหรือ defrost เท่านั้นจริงๆ มันไม่ใช่นะฮะ เทคนิคนี้ เชฟเนี่ยใช้มาเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีละ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่มีความหนา นะครับ เราก็สามารถเอามา slow cook ในนี้ได้นะครับ ทีนี้เจาะลึกซูวีคืออะไร ซูวีจะเกิดขึ้นได้คือคุณต้องเอาเนื้อสัตว์หรือของที่จะปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผักก็ได้นะ ต้องแพ็คอยู่ใน สุญญากาศ ก็คือการ vacuum seal นั่นเองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าคุณเอาเนื้อสัตว์ใส่ถุงแล้วไม่ดูดอากาศออก แล้วไปแช่ในน้ำเขาจะไม่เรียกว่าซูวีนะครับ เพราะว่าอะไรในการที่ที่เราเอาเนื้อสัตว์นะครับ แล้ว vacuum seal ไว้เนี่ย น้ำร้อนจะสัมผัสเนื้อสัตว์ทุกด้านอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องอย่างนี้นะ เราจะมีวิธีแบบ home use ง่ายๆ มาสอนกันด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องพวกนี้ก็ราคาไม่แพงเนาะถ้าสนใจจริงๆก็ผมว่าก็หาซื้อกันได้นะพวกนี้ก็หลักพันเองในหลักแบบ สองสามพัน บาทก็สามารถซื้อได้แล้ว ไปไว้เก็บไว้ในใช้ เพราะว่านอกจากเราจะมาใช้ประกอบทำเทคนิคซูวีแล้วเนี่ย เราก็ยังมาแพ็คอาหารเก็บได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันว่าถ้าไม่มีเครื่องตัวนี้เราจะทำยังไง มาดูกันครับ และนี่คือการซูวีวิธีที่สองครับ แบบบ้านๆเลยนะครับ นี่ซึ่งผมก็จะใช้ตัวถุง ซิปล็อกนั่นเอง คือถุงซิปล็อกอันนี้เป็นถุงที่เราก็สามารถซื้อได้ ทั่วไปนะ แต่ถ้าที่ผมแนะนำก็คือเป็นของอีเกียนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็น food grade นะเป็นเป็นถุงซิปล็อกที่สัมผัสอาหารได้นะฮะ ส่วนเนื้อที่เราจะมาลอง test ทำให้ดูนี่ก็คือเป็นส่วนของ tenderloin ซึ่งมีความหนานะครับ นะครับ เราก็จะมา ใส่ถุงแบบนี้นะครับ เบื้องต้นนะฮะ แล้วเราก็จะ เนี่ยครับ ก็รีบประมาณนี้ เหลือช่องตรงนี้ไว้นิดนึงนะฮะ เพื่อให้อากาศมันออกได้นี่เองเนี่ยครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ไปไล่อากาศในน้ำอีกทีนะฮะ แช่ลงไปใน หม้ออย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยฮะแหม นี่ครับ อากาศจะโดนไล่ออกละ นะครับ แล้วก็เอามือ ช่วยไล่อากาศในถุงนิดนึงเนี่ยครับ ตรงนี้ อันนี้จุ่มไปในน้ำได้เลยเนาะ เพราะว่าเราปิดไป แทบจะหมดละ เหลือตรงปลายนิดเดียวเนี่ยฮะ เนี่ยไล่อากาศออกแล้วก็ปิดไปเลยสนิท เห็นไหมฮะ เหมือนเหมือนเราดูดอากาศแวคคัมเลยมา เนี่ยเห็นไหม เนื้อก็จะรีดรีดเข้ามาติดอย่างนี้เลย เหมือนเราใช้เครื่องแวคคัมเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำตรงเนี้ยไป ซูวีได้เลย ทีนี้เครื่องซูวีนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ และนี่ก็คือเครื่องซูวีนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ ซูวีเนี่ยมันจะทำอาหารด้วยความร้อนเนี่ยอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะครับก็ เราก็จะเอาถุงที่เราไล่อากาศออกแล้วอย่างนี้นะครับแช่ลงไปเลยนะครับระยะเวลาเนี่ยไม่ได้มีจำกัดนะฮะอย่างถ้าเป็นสเต็กเนี่ยก็แช่ไม่นานเพื่อให้ผิวข้างนอกเนี่ยมันดูดูแลดูสุกนิดนึงเพราะว่าสเต็กหนาๆเนี่ยอาจจะไปทำไปย่างยากนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ที่เชฟหลายๆคนชอบใช้เพราะเวลาไปย่างปุ๊บจะไล่สีของเนื้อสัตว์ได้สวยมากนะครับ เนี่ยครับเราก็เป็นอย่างนี้ได้เลยฮะเราก็สามารถเอาทั้งสองอย่างซูวีได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดบ้านไหนบอกไม่มีเครื่องนี้ทำยังไงเราก็จะเอาหม้อนะครับต้มน้ำพอเราต้มน้ำเนี่ยให้แบบอพอมีควันพอไม่ต้องแบบถึงขนาดเดือดนะฮะแค่เริ่มมีควันเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบ องศาแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะแล้วเราก็เอาเนื้อสัตว์เนี่ยแช่ลงไปพอเราเอาเนื้อสัตว์แช่ลงไปเนื้อสัตว์มันมีความเย็นอยู่ใช่ไหมครับมันจะทำให้อุณหภูมิของน้ำร้อนในหม้อเนี่ยลดลงเหลืออยู่ประมาณหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบก็เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการซูวีแล้วก็แช่ทิ้งไว้อย่างนั้นได้เลยนะครับ เนี่ยแหละคือการ และนี่นะครับก็คือเทคนิคซูวีนะครับเป็นเทคนิคการทำอาหารที่เหล่าเชฟนิยมใช้กันนะครับแต่เราก็สามารถทำง่ายๆที่บ้านได้เหมือนกันนะครับและเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะนำเนื้อที่เราซูวีไว้ทั้งสองชิ้นย่างให้ดูนะครับว่าเทคนิคการทำสเต็กมีกี่อย่างนะครับและ อี พี หน้าเจอกันครับ ครับหรือสำหรับใครนะครับที่ เรียกว่าขี้เกียจทำหรือไม่มีเวลาทำหรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะฮะตอนนี้ทางร้านมีจำหน่ายเนื้อ dry age ออนไลน์ด้วยนะครับ สนใจก็สามารถเลือกคัดที่ต้องการส่วนที่ต้องการสั่งความหนาได้นะครับแล้วเราก็จะชั่งตามน้ำหนักนะครับแล้วก็แพ็คใส่ถุงซูวีอย่างนี้ไว้ให้เลยพอถึงเวลาปุ๊บลูกค้าก็สามารถไปทำตามคลิปได้เลยนะฮะก็แค่แช่น้ำร้อนนะครับส่วนในแพ็คเรามีอะไรบ้างนะฮะเราก็จะมีถุงเย็นแพ็คไปให้นะครับเพื่อรักษาคุณภาพของเนื้อและที่สำคัญคือเรามี นี่ครับเป็นผงเครื่องเทศ Herb Seasoning แล้วกันเนาะเป็นเครื่องเทศที่เราปรุงเองแล้วก็ใช้เองที่ร้านด้วยนะครับให้ไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีเกลือ Himalayan pink salt กับ black salt blend รวมกันนะครับแล้วก็มีพริกไทยกำปอดนะครับอย่างดีไปให้ด้วยนะครับในแพ็คก็เรียกได้ว่าสั่งไปปุ๊บ ไป cooking ตามได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งปรุงเพิ่มแล้วนะฮะใช้เครื่องปรุงเราก็พอเท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ Official เราด้วยนะครับ at sign สามสิบห้า dry aged beef ครับ